ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ พบกับผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา ในไล่ ลำเพลินโบราณคลิปที่แปดนะครับ เป็นจังใดเนาะครับญาติพี่พี่น้องทุกท่านที่ สนใจ ติดตามมาหนึ่งถึงเจ็ด ได้คือสิได้กันเมื่อแล้วเนาะครับเนาะ ครับอ่ามาเอาคลิปที่แปดเลยครับบัดนี้ เคงสายครับลาลามี ข้างล่างเป็นมี สายหนึ่งนี่สายสองเป็นล่า สายที่สามกับเป็นล่า สาเหตุที่เป็นล่านี่เพราะว่าเราสามารถ สิเล่นควบสายได้ครับ ครับผมมันสิประมาณนี้แหละครับ ครับคลิปที่แปด ผมสินำลองไปก่อนจักรอบนะครับ ครับประมาณนี้ครับผมอ้าวมาเอาโน้ตกันเลยครับ โน้ตแถวที่หนึ่ง มีลามีซอนเลโดโดละโดเลซอน มีซอนมีซอนเลโด โดละโดเลซอน แถวที่สองครับ มีลามีซอนลาลาซอนมีลาโดลา ครับแถวที่สาม แถวที่สาม ลาโดลาโดมีซอนลาลาซอนมีลาเลลา ครับต่อกันหนึ่งสองสามครับ ครับต่อไปแถวที่สี่ครับ ต่อแถวที่หาน้ำเลยครับ ครับผมแถวที่สี่นี่มีอยู่ว่า ลาโดลา ซอนมี ต่อไป ลามีซอนมีเลโด แถวที่หาต่อไป บาทที่นี่เอาหนึ่งหอดหาครับบาทที่นี่ ทวนใหม่เลยครับ ครับผม แถวที่หกครับบัดนี้ มีเลโดละโดโดมีเลโดเลมี ต่อไปแถวที่เจ็ด มีเลโดเลมีซอนมีเลโดเลมี แถวที่แปดแถวสุดท้ายครับ มีเลโดเลมีละซอนมีเลซอนเลมี เอาหกเจ็ดแปดครับ บาทที่นี่เอาหนึ่งหอดแปดครับ ครับคลิปที่แปดก็จบลงไปนะครับ <coughs> ผมขอแนะนำจังหน่อยนะครับ ครูบาอาจารย์ ให้เฮาฟังหลายๆมองนี้นี่สิได้ง่ายอยู่ดอกครับคลิปที่แปดนี่เพราะว่า มันเป็น เฮาสิจำได้ จำก่อนนี่แหละครับได้ก่อนสุดท้ายล่ะฮอดฟังส่งสิให้พี่กลับคืนน้องสิอดสาบืนเต่าขึ้นเมื่อบานเต่าขึ้นเมื่อบานเนี่ย ครับ บ่ยากครับฟังดูๆครับผม คลิปที่ผม แนะนำไปนี่นะครับ คันผมว่าผมเล่นเร็วกับมาแตะหน้าจอนะครับแล้วมันจะขึ้นสัญญาณใส่ลายทั้งทึ่งตัวสุดท้ายคือหัวน็อตนี่เข้าไปแตะมองหันมันดอกมันสิมาขึ้นใส่ลายเป็นตัวหนังสืออีกเข้ามาอ่านเบิ่ง ความเร็วในการเล่นเข้ามาแตะความเร็วในการเล่นเบิ่งเข้าเสียวซ่าซ้ำใดนี่ เข้ากดไปเลยครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นี่มันสิซ่าไปเรื่อยๆเป็น slow motion ไปนะครับนี่เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ ผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับไอ้ บ่แม่นผมสอนนะครับครูบาอาจารย์ ญาติพี่ทุกท่านที่สนใจนะครับผมแค่ประสบการณ์นำนะครับแล้วก็ผมก็กำลังฝึกไปนำดีครับเนี่ยฝึกไปพร้อมๆกันกับพี่น้องล่ะครับ ครับบ่แม่นเก่งแล้วจังค่อยค่อยมาเว้าให้กันฟังดีครับผมก็ฝึกไปคือกัน นะครับ อ้าวลองอีกเทื่อนึงครับ คลิปที่แปดครับ ครับผม บ่ยากเกินความสามารถครับ เออผมเออลืมบอกเทียนึงนะครับ ไอ้สำหรับผู้สนใจหรือญาติพินหน้าใหม่ที่เขามามามาเห็นคลิปที่แปดนี่นะครับ ถ้าสนใจ อยากให้เข้าใจอยากให้ความเป็นไปมาหลายกว่านี้เพราะรู้จักกันหลายกว่านี้ ให้กลับย้อนเข้าไปเบิ่ง ลำเพลินโบราณหนึ่งฮอดเจ็ดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแปดมันยังค่อยสิต่อกันเนื่องกันนะครับผม ครับ <coughs> ฝนก็กำลังตกเนาะครับเนาะออกพรรษาใหม่ๆบุญกฐินละว่าที่นี่คัน ลำเพลินตัวนี้นะครับหมายถึงลำเพลินโบราณตัวนี้เฮาสามารถดีดควบสายได้ ลำเพลินโบราณชุดที่แรกคันเฮาได้ชุดที่แรกซ้ำได้หมดครับ เนี่ยมันสิซ้ำนี่อาจเป็นจังซี่ครับชุดที่แรก เอาไหมครับ สี่แถวครับได้ซ้ำนี่ได้ทำนองนี่มันสิไปหมดเลยคันคันเฮาไป ดีดใส่เพิ่นตบกลองใส่ ตีคิงตีฉาบใส่ มันใส่ดีดทั้งสามสายมันสิเป็นจังซี่ครับ ครับวนกันไปวนกันมาอยู่นี่แหละครับ ไปได้เสย ครับเมื่อท่านได้คลิปที่หนึ่งแล้วบัดที่นี่คลิปที่สองที่สามมันสิไหลไปเองครับ ขอสำคัญว่าเอาคลิปที่หนึ่งให้ได้ มันสิไปของมันไปได้เองโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ฟังดูๆครับผม ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่แปด เหลืออีกคลิปหนึ่งครับ ต่อไปมื้ออื่นครับ มื้อนี้ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนานะครับ ครับโชคดีทุกท่านครับ